ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับ อ่า วันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft แบบโคตรโบราณเลยนะครับผม มันเป็นเกมโบราณมากเลย โบราณแบบปลอมๆมาแบบก็ Minecraft แท้มาแต่มันสนุกดีนะเกมนี้ เออเดี๋ยวจะไปเล่นไปดูตัวอย่างให้ดูนะ โอ้ เกมนี้ก็โบราณแล้วแหละ ผมรู้จักมันตั้งแต่ปีไหนเนาะ ปีสองพันอ่าสองพันเท่าไหร่วะ สองพันสิบหกนะครับ คือตอนนั้นคือแบบเป็นเครื่องของเอ่อ ไอ เอ ไอ เอส เนาะ เออ เครื่องมันแบบโคตรเก่าเลยตอนนั้นคือแบบ <laughs> มันไม่มี Minecraft แท้ให้เล่นเนาะ ก็โหลด Minecraft ตัวนี้มาเล่นคือ ตอนนั้นคือเล่นแบบโหมดเอาชีวิตรอดนะมันก็จะเหาะแบบนี้ได้ แต่ที่เล่นอยู่นี่คือเป็นเป็นโหมดอมตะนะ เออ ลักษณะมันคือแบบเกมโคตรโบราณเลย แต่ก็หนุกดีนะ ดูแกะโง่ๆตีมันกันแล้วมันแล้วมันก็จะมาตีเรา เอาแต่ตัวนี้งงนะทำไมมันหนี นี่ เอา เฮ้ย ตายเฉย ตายแบบไม่มีเหตุผล นี่ฮะ มันจะมาตีเรา แต่เราไม่รู้สึกเพราะว่าเราเป็นอมตะอยู่ โป่ง โอเค เดี๋ยววางไข่ซอมบี้ไปดีกว่า ไม่หวังว่าเกมมันจะไม่บั๊กนะ อ่า เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะ สำหรับใครอยากเล่น Minecraft ภาคนี้นะ หรือว่าเพิ่ง อ่า เคยเล่นแล้วก็คิดถึงแต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน แต่ว่ามันไม่มีโหลดใน Play Store นะครับผม มันโดนเอาออกไปแล้ว เสียดายจัง ปึ๊บปึ๊บ ซอมบี้มันเห็นเรามันก็จะมาตีเรานะฮะ แต่ว่าเราเป็นอมตะเนาะ เดี๋ยวออกจากเกมแป๊บ เอาตัวนี้ออกเล่น <laughs> ชิบหายแล้ว อ้าวมันหายไปไหนละ วอส อ่ะ นี่เสียงโดนเราโดนตี โอ้โห เอ๋หมีตัวนี้มัน ตอนกลางคืนมันน่าจะตีเรานะ แต่ปกติตอนนั้นก็จำไม่ได้นะ ว่ามันจะตีเราหรือเปล่านะ เออ ลองตีมันหน่อย ชิบ ชิบหาย ชิบหาย ใจเย็นพี่ ใจเย็น ทำไมตอนนี้มันเอาชีวิตรอดแล้วมันเหาะไม่ได้วะ อ๋อ ตอนนั้นมัน น่าจะมีปัญหาแล้วมั้ง แต่ตอนนี้มันเขาน่าจะแก้ตรงนั้นแล้วไอ้ชิบหายแล้ว อ๋อมันตาม มันหายไปไหนล่ะ อยู่นู่นนะ วันดีไอ้แกะ ตัวนี้หนีเฉย ปึ๊บ เรียบร้อย มันไม่ตามนี่หว่า นี่ก็ตีมันเลย เรียบร้อย ถือเป็นเกม Minecraft ที่แบบ อ่า ของปลอมแต่ว่าสนุกดีนะฮะ แมว ของมันก็ไม่ได้มีเยอะอะไรหรอกนะ โอ้ย เช็ด สไปเดอร์แมนมาจากไหนเนี่ย เอ้ยเอ้ย ใจเย็น สไปเดอร์แมน ปะโท มันมาจากไหนนี่ อุ้ย อะไรของมันนี่ พระเจ้าจอร์จ <laughs> บ้านโง่ๆที่ยังสร้างไม่เสร็จเพราะว่าไม่มีต้นไม้นะฮะ แต่ว่าไม้เอามาจากไหนอ๋อ ปรับ game mode ไงฮะ แล้วก็ สร้างแป๊บ โอเคก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่มัน อ่า มาเล่นเกมเก่าให้ดูนะฮะ เกมสมัยเด็กน้อยนะฮะ ถ้าใครยังคิดถึงเกมนี้ก็ ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม โหลดมาเล่น แต่ก็ไม่แน่ใจว่ามีไว้แล้วหรือเปล่านะ แต่ก็เล่นได้อยู่นะ โอเค บ๊ายบาย สวัสดี เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย
Channel นี้เป็น Channel ที่ดีมากเลยนะครับ คุณควรที่จะกด subscribe ไว้นะครับ และควรจะกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ